จะว่าจังได๋สิว่ามีลอกคราบงูใหญ่ติ
แต่ก่อนมันโพนใหญ่อยู่พู้น
โอ้ อยู่ทุ่งนาพุ้น
ทุ่งนา
ข้างหลังบ้านพุ้น
หลังบ้าน โพนหลังบ้าน มันมีลอกคราบงูใหญ่ประจำทุกปี
มีลอกคราบงูใหญ่
เดี๋ยวนี้บ่มีหรอก เดี๋ยวนี้ม้างแล้ว
โอ้ ตะกี้โพนนั่นสิมีลอกคราบงูใหญ่ทุกปีพร้อม
ทุกปี
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับผมเนาะ สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะพ่อ
สวัสดีเอฟซีครับผมเนาะ
สวัสดีเอฟซี
เอามื้อนี้พี่น้อง โอ้ย ข่อยพ่อเพิ่งเจอ
เพิ่งเจอ
เพิ่งเจอพี่น้อง ขึ้นซื่อลือซ่ามาหลายงวดแล้ว
แต่ว่างามงามเนาะ แต่ละแบบรูปงามนะ สูงพร้อม
เป็นจอมปลวกพี่น้อง
จอมปลวกค่ะ
ที่ให้โชคมา เขาเจ้ามาขอ
ค่ะ
ได้ตลอด ได้ทั้งรายวัน ได้ทั้ง
แม่น
รัฐบาลไทย
ผู้นั้นมหาเฮงก็มาส่อง บ่ได้ลงให้เอฟซี
มื้อก่อนเข้าพรรษาพี่น้อง
ก่อนเข้าพรรษา พ่อก็อยู่นี่
ข่อยมาซื้อ
เรียบร้อยเลย
อันแนวอยู่แนวกินนี่แหละ แนวสู้กำลัง
แนวสู้กำลัง
ข่อยงวกไปพอดี ปาดโธ่สะดอก ปู่หยังมานั่งจูกูอยู่นี่ซะดิ ข่อยย่างไปขอเพิ่น
เพิ่นสิรูปงามอยู่
มื้อนั้นข่อยเห็นคักๆ พี่น้อง
บ่
ข่อยได้บอกเพิ่นไว้อยู่
เป็นจังได๋พ่อ
517
อันจอมปลวกเอ้าขึ้นบนละบ่
ประมาณ
ที่ไปที่มา ที่ไปที่มา
2 ปีขึ้นเอง
2 ปี
เออ ขึ้นมา 2 ปีนะ
เพิ่งขึ้นมาได้ 2 ปี โอ้ พ่อมาอยู่ก่อนบ่ หรือว่า
พ่อมาอยู่กระโดนแล้ว
โอ้
ตัดเป็นป่าอยู่พุ้นน่ะ
โอ้ มาอยู่ก่อน มาเฮ็ดเฮือนอยู่ก่อนล่ะ เพิ่นจั่งขึ้น
มันจั่งขึ้น
พ่อก็เห็นเพิ่นขึ้นเรื่อยๆ เรื่อย
ขึ้นเร็วหลาย
ๆ โอ้
หมายถึงว่าปกติตอนที่มาเบิ่งนี่มีโพนใหญ่บ่ จอมใหญ่บ่พ่อ
บ่ บ่มี เป็นพื้นราบธรรมดา
โอ้
เดิมที่นี่เป็นพื้นราบธรรมดา
เออ บ่มี บ่มี บ่มีวี่แววหรอก
บ่มี บ่มี นั่นว่าสิมีจอมปลวกติ
บ่ ว่า
พ่อเลยไปเอาออกจังซี่ที่เห็นตลอดครับ โอ้ แต่ว่าตอนนี้คือม้างไปแล้วโพน
ม้างแล้ว
แต่ว่าหม่องนี้มาขึ้นใหม่
ขึ้นใหม่ ใส่สิมาแทนที่กันนะนี่
โอ้
เพราะว่าเป็นยังเป็นใหม่ๆ อยู่เนาะพ่อ
ที่ว่าลูกหลานมีโชคตลอด
มีเรื่อยๆ อยู่
โอ้
สาธุ
ได้ทั้ง
เอามาเลยเด้อ
รายวัน ได้ทั้งงานรัฐบาลไทยแม่นบ่
ได้
ป๊าด พี่น้องเอ้ย นี่ที่ไปที่มา
ได้คนตาย มาเชิญ
โอ้
พอดีมาพ้อจอมปลวกเนี่ย เลยขอ
เจ้าของบ้านเพิ่นเนาะ
นี่
ผู้เพิ่นอยู่นี่เพิ่นก็ว่า ขึ้นมา 2 ปีแล้ว ขึ้นมาเรื่อยๆ เรื่อย
แต่ว่าพ่อเคยฝันเกี่ยวบ่ เกี่ยวกับหม่องละหม่องป่าไผ่นี่
บ่
มาอยู่นี่
บ่
บ่ฝันบ่เห็นหยังเลย
บ่ฝัน
โอ้
เพิ่นบ่ฝันเกี่ยว มีแต่ลูกหลานมีโชคอะไร
แต่ลูกหลานเขาเจ้าไป
มีแต่ลูก ได้โชคเรื่อยๆ ลูก
โอ้
แต่พ่อบ่ได้โชคดอก
ได้สามตัวก็ได้แม่นบ่พ่อ
ได้
ป๊าดโธ่
สามตัว
เอา เดี๋ยวพี่น้อง ข้อยจะพาไปเบิ่ง
พาไปดู
ข้อยหัวตะพ่อคือกัน
เมื่อนั้นมหาเฮงมาได้ ได้ก็มหาเฮง
ว้าย
517
517 เนาะ กับ 63 แต่ว่าเสียดาย โอ้ย 36 เพิ่งออกไป
เนาะ อันนั้นมาก่อนที่มหา
แต่ว่าสิมาอีกบ่ซะดิ เพราะข้อยเห็น 63 พี่น้อง
บ่ออก
บาดนี้ข้อยได้เห็นอีกตัวหนึ่งเป็น 517 ก็เลยบอกพ่อเพิ่นไว้อยู่เนาะ ก็เลยว่ามื้อนี้เข้าพรรษา
บ่ค่อยซื้อเนาะ บอกคนซื้อ
เออ
ล้วนแล้ว
เอา มื้อนี้ข้อยจะพาไปเบิ่งพี่น้อง
ให้ส่องเอาเอง
ไปส่องเบิ่งเนาะ กะสิพาไปส่องเบิ่งจอมปลวกเนาะพี่น้องเนาะ มา เข้ามาติดตามนำกันเนาะ ที่ไปที่มา โอ้ พี่น้อง ผมเห็นบ่ อยู่ข้างบ้านเพิ่นนี่แหละ ได้ตลอด นี่พี่น้อง โอ้ แต่กี้มีโพนใหญ่อยู่ข้างหลังพุ้น เป็นลอกคราบงูใหญ่ขึ้นทุกปี
โพนงามเนาะ
แต่ว่าอันนี้เพิ่งขึ้นมา 2 ปี
ค่ะ
แต่ก็ขึ้นมาเรื่อยๆ พี่น้อง นี่ละ นี่ละ
517 มหาเฮงมา
517 นี่ละ
ค่ะ
เพิ่นว่างวดที่ผ่านมากะ 36 แหละพี่น้อง รัฐบาลไทยเพิ่นก็ว่าเพิ่นได้
ค่ะ
เนาะ รัฐบาลไทยก็ว่าได้พี่น้อง มื้อนั้นก่อนสิเข้าพรรษาเนาะ
เออ ก็เป็น
มาส่องเบิ่งเพิ่นกะ แต่ว่าบ่ได้ลงช่องพี่น้อง ข้อยเห็น 517 คักๆ เนาะ แล้วก็มื้อนี้ก็เลยเอาน้ำแดงมาถวายพี่น้อง เนาะ เขาเจ้าได้หลายงวด ได้แทบทุกงวดพี่น้อง เนาะ สำหรับโพนนี่
โพนนี้เหลือมหาเฮง
เพิ่นว่าเพิ่ง 2 ปีแล้วนี่ ขึ้นมาเรื่อยๆ เห็นบ่ มีคำหมากคำพลู มีพวงมาลัยอยู่พี่น้อง เห็นบ่น่ะ โอ้ อยู่ทุ่งนา
พอดีมหาเฮง
เปิดแรงไหมพี่น้อง
ไม่ทั้งรัฐบาลไทยหรือว่า
ไปได้เบิดนั่นแหละ เอาฝากต้อนพ่อแม่พี่น้องเอฟซี เห็นเป็นตัวไหน เห็นเป็นตัวไหน
ของมหาเฮงเห็นอยู่เลย
นี่วะ
เนาะ นี่อยู่
หนึ่ง
7 9 บ่
มี 71
มี 9
มี 2 มี 9 มี 7 มี 1 มี 2 มี 9
กระดาษอยู่ไหนบุ
สี่ตัว
มีสี่ตัว
71 71 บ่ 9 ข้างใต้บ่ นี่ตัวละ โอ้ 19 พี่ ตอนนี้เป็น 7
ตอนแรกเขาเห็นดำปึ๊บกัน
19 เนาะพี่น้องเนาะ มี 1 เป็น 6 เป็น 9 9 บ่ พี่น้องเห็นกันคักบ่ เห็นตัวไหนช่วยคอมเมนต์ด้วย โอ้ เหมือน แคปหน้าจอเอาเด้อพี่น้องเด้อ กระดาษมาเขียนแปะ
ตอนแรกก็ตำที่แรกคือเป็น 19 เลย
เออ
ตำที่แรกนี่ คันมาเบิ่งโดนๆ เริ่มจะไปหลายโตแล้ว ตำที่แรก ที่เขาว่าเห็นแล้ว เห็นแล้วนะ
19
เอาเห็น 19 บาดนี้มันเล็งไปเล็งมา บัดนั้นสิมีหางอยู่หัวไปแล้วพี่น้องเอ้ย
419 โอ้ 34 3419 โอ้ สี่ตัวแล้วแต่
โอ้
เอา 3419 นี่ 34 นี่
เพราะว่าตำที่แรกเลยไหมที่เขาเหลียวเห็นเนี่ย คือตึงเลยคือ 19 นะ
3419
คือจะให้สี่ตัวบ่
3419 นี่
ปาดโธ่
นี่ว่าสาม
โอ้ หอยทางหน้าน่ะ
3419
ปาด โอ้ แม่นดีอยู่ตัวน่ะ
เอา เปิดกระดาษไปเขียน ได้แล้วพี่น้อง 3419 ครับ 3419 เด้อพี่น้องเด้อ เอาไปต่างประเทศก็ได้ เอาไปรัฐบาลไทยก็ได้ นี่อยู่ตรงนี้แหละพี่น้อง เอาพี่น้องแคปหน้าจอเนาะ เดี๋ยวจะลงให้เพื่อเพิ่นเห็น
ขอคักๆ แน่ที่เพิ่นว่า
เอาเบื้องต้นเอาแค่นี้ละพี่น้องครับ บ่มีอะไรมากมาย เมื่อไหร่แอดมินเดินทางมาเห็น 63 กับ
แม่น
517
เพราะว่าแอดมินก็ซ้อม
ก่อนเข้าพรรษา
เห็นแต่ตัวดำๆ เขียนไว้ เขียนไว้ให้ปู่กับย่าเมืองอยู่นี่ล่ะ มหาเฮงเห็นเป็นจะไปแนวทาง
เอานะ เออ ทั้งไทยทั้งลาวล่ะพี่น้อง เอาไปแล้วแต่ แต่ว่า 3419 เลยเห็นแบบ
มีสาม อันนี้จอมปลวกเนาะ
เอ้ย จอมปลวกครับ รัฐบาลไทยด้วย
1 16 มีเลขสี่ตัวมี
อันนี้สรุปให้ได้อพี่น้องเด้อ เนาะ เอาไปรายวันก็ได้ครับ จะถึงรัฐบาลไทยไหม เขียนไว้ทั้งสองนะพี่น้องเนาะ เพิ่นให้สี่ตัวเลยดิ เอ็ดนี่เห็นสี่ตัวเลยดิ ดูเรียงกันเลยเด้อพี่น้องเด้อ
เรียงกันเลย
เนาะ แคปหน้าจอครับ 3419 ตัดเอาพี่น้องเนาะ เขียนเผื่อไว้เนาะ มื้อนี้วันที่ 22 เพื่อไปรายวัน แต่ว่าก็เผื่อไว้รัฐบาลไทยพร้อม ทั้งนี้ทั้งนั้นก็บ่แน่ จ่อๆ มอมื้อแอดมินจะมาขออีก
เพราะว่า
รัฐบาลไทย
เพราะว่าต้องส่องเป็นวันๆ นะ แต่วันนี้ก็เปิดให้ดูเพราะว่าเพิ่งมาครั้งแรก
ครับผม
แต่เอฟซีจะพิจารณาเอา
เอา
แต่ว่าเขาเจ้ามีโชคมีหมานอยู่แล้ว
โอ้ ตลอด
เจ้าของบ้านเพิ่น
ทุกวัน สามตัวทุกวัน
สามตัวแตกมาให้มากก็เห็น 517
เขาเจ้าจะมาส่องช่วงค่ำๆ
ค่ะ อันนี้เขามาช่วงเที่ยงๆ เนาะ
เขาเจ้าบ่ค่อยอยู่
ค่ะ
ไปเฮ็ดงาน แต่ว่ายามแลงเขาเจ้าจะมาส่องพี่น้อง เขาเจ้าส่องแล้วก็จัดการเลยในทันใดเลย
วันนั้น
เนาะ
แสดงว่าวันที่ 1 ก็ต้องมาส่องตัวนี้
มีต้นโพธิ์
มีต้นโพธิ์ มีต้นจิก
ที่สำคัญเป็นดินที่ว่าเพิ่นเอาดินป่าช้ามาถม
ค่ะ
หม่องนี้นะพี่น้องเนาะ จอมปลวกนี่ 2 ปีแล้ว
2 ปี
เอาฝากต้อนพ่อแม่พี่น้องเอฟซีทุกผู้ทุกคนเด้อครับผมเนาะ
ค่ะ
ให้เป็นแนวทางครับ โชคๆ หมานๆ ครับผม
ค่ะ สวัสดีค่ะ